สวัสดีครับ Hianop หมูนุ่มนะครับ วันนี้มาส่งชุดแฟรนไชส์อีกแล้วนะครับ ก็ทำเลดีมากเลยตรงนี้นะครับ บิ๊กซีสาขาสำโรง2นะครับบิ๊กซีสาขาสำโรง2นะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ตรงนี้ก็เรียกว่าบริเวณ เขาเรียกปู่เจ้าสมิงพรายนะปู่เจ้าสมิงพรายก็ เกือบจะเข้า สมุทรปราการแล้วล่ะครับนะครับ ก็ให้ดูนะครับ ก็ที่เนี่ยเขาขายของอยู่แล้วนะ เป็นร้านที่ขายเป็นร้านคาเฟ่นะครับขายพวกขนมขายกาแฟขายน้ำ ก็เลยถามเขาว่าเดิมทำไมชื่อท็อปทอยนึกว่าเป็นร้านของเล่นอ๋อเดิมเป็นร้านของเล่นมาก่อนนะครับ เป็นร้านของเล่นแล้วก็ตอนนี้เขาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจาก สถานการณ์ช่วงโควิดนี่ก็เลยเปลี่ยน จากร้านของเล่นมาขายเป็น แนววินเทจนะครับเป็น กาแฟเป็นน้ำเป็นคาเฟ่นะครับเป็นสไตล์วินเทจก็ข้างในร้านก็จะอยู่แบบนี้ครับที่อยู่บริเวณปู่เจ้าสมิงพรายหรือว่าจุดใหญ่ๆก็คือบิ๊กซีตรงข้ามกันเลยนะครับตรงข้ามกับบิ๊กซีสำโรง2นะบิ๊กซีสำโรง2นะครับเผื่อว่าใครผ่านไปผ่านมานะครับก็สั่งออนไลน์ได้ด้วยนะครับเขาขายในแอปพลิเคชัน LINE MAN Grab อะไรต่างๆพวกนี้ด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า หมูปิ้งเฮียนพเนี่ยนะครับ ตลาดเนี่ยเรามีทั้งออฟไลน์แล้วก็มีทั้งออนไลน์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าท่านจะทำเนี่ยท่านก็สามารถที่จะ เปิดคือเดิมเลยเนี่ยนะครับสมัยก่อนก็อย่างที่บอกนะครับว่าทำเลจะเป็นเรื่องสำคัญ แต่ทุกวันนี้ก็สามารถขายออนไลน์ได้ด้วยทำเลก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับแต่ว่าสำหรับร้านนี้มันพิเศษหน่อยตรงที่ว่าทำเลดีด้วยนะครับเพราะเป็นร้านค้าขายอยู่แล้วแล้วก็ติดถนนใหญ่แบบนี้อยู่แล้วนะครับ อยู่ตรงข้ามกับห้างสรรพสินค้าอยู่แล้ว นะครับ เขาก็เลยก็ต้องบอกว่าสองเด้งคือได้ทำเลด้วยแล้วก็ได้ออนไลน์ด้วยนะครับก็ถือว่า ก็อาจจะพอไปได้อยู่นะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับเพราะว่า ก็ไม่ใช่ว่าทำเลดีแล้วจะขายดีก็ไม่ใช่ว่า ทำออนไลน์เป็นแล้วจะขายได้นะครับเพราะว่าการค้าขายก็มีปัจจัยหลายอย่างนะครับ ท่านผู้ชมอันนี้เป็นหมูแถมอันนี้เป็นเตาไฟฟ้าใช่ไหมเจ้า
มันจะ เป็นแพ็คมาแบบนี้นะคะ ค่ะ เป็นเตาไฟฟ้าค่ะ
บางท่านก็ใช้เตาแก๊สใช่ไหม
ใช่บางที่ก็ใช้เตาแก๊ส
ถ้าท่านผู้ชมครับคือจริงๆเตาเนี่ยมันมีทั้งเตาถ่านเตาไฟฟ้าเตาแก๊สนะครับแต่ว่าเจ้านี้เขาไม่ได้เปลี่ยนนะครับนี่คือชุด
ใช่
4,900 เนี่ยนะครับชุด 4,900 เนี่ยจะมีคีออสนะครับมีเตาไฟฟ้า นะครับมีลังโฟมมีถุง นะครับไหนมีถุงโลโก้ใช่ไหมตรงนี้
ใช่ค่ะ
มีถุง
อ๋ออัน
ไหนดูหน่อยสิ นี่คืออุปกรณ์ที่แถม
นี้จะเป็นถุงโลโก้เฮียนบ1 กิโลนะคะ จะเป็น 2แพ็คแพ็คละครึ่งกิโลนะคะ
ที่แถมนะ ฮะ แล้วก็มีเสื้อมีผ้ากันเปื้อนใช่ไหม
แล้วก็จะมีถุงร้อนใส่หมูก็คือ1 กิโลก็คือแพ็คละครึ่งโลนะคะ
อันนี้รวมในชุด 4,900 นะ
ใช่ค่ะ
มีผ้ากันเปื้อนนะ
แล้วก็จะมีผูกหมวกกับผ้ากันเปื้อน แล้วก็จะเป็นเสื้อเฮียนพนะคะ
อ๋อ
แบบที่พี่เจ้าใส่เนี่ยนะคะ
อ๋อโอเค อันนี้คือชุด 4,900 ใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่ใน
ก็เฮียนพย้ำกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับว่าจริงๆหมูปิ้งเฮียนพท่านไม่จำเป็นต้องซื้อชุด แฟรนไชส์แบบนี้ไม่จำเป็นนะครับท่านสามารถซื้อแต่หมูอย่างเดียว ซื้อแต่หมูอย่างเดียวหรือว่าหมูไก่ไส้กรอกไส้อั่วผลิตภัณฑ์อย่างเดียวก็รับไปขายได้แต่ถ้าท่านอยากได้ เคาน์เตอร์แบบนี้ได้ป้ายได้ kiosk แบบนี้นะครับได้ป้ายได้ผ้ากันเปื้อนได้อะไรต่างๆนะครับมันก็จะได้ไปสมบูรณ์แบบเลยจะครบเลยอันนี้เรากำลังจะมาสอนให้กับลูกค้าที่ซื้อนะ
ดูคลิปมาก่อนดูคลิปมาในระดับที่
ใช่ โอเค
เฮียเขาสอน
ลูกค้าดูคลิปเป็นด้วยดูจากในคลิปเดียวพอได้อยู่นะ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยมันจะเป็นกรณีที่หมูผิด
ครับ
เราศึกษาก่อน
รูป ก็คือว่าเขาซีลมามันจะไม่ได้สวยทุกไม้นะคะลูกค้า
อ๋อโอเค
มันอาจจะมีบิดเบี้ยวบ้างเพราะว่า
มันอยู่ที่เราต้องมาจัดรูปเองตอนที่จะลงนี่ไง
ใช่ เด็กจะเสียบมาสวยแค่ไหนพอมาเจอเครื่องซีลยังไงเจอถุงซีลยังไงมันก็บิดเบี้ยวนะคะ
ใช่ครับเข้าใจ ก็รอให้มันละลายก่อน
ทำเลดีมากนะครับ
แต่มันมีว่าพลาสติก
ท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเนี่ยใกล้ๆก็เป็นร้านหมูกระทะนะครับ
เราจะมีพลาสติก งานแค่นั้นเองมันจะ
ท็อปทอยวินเทจ นะครับอันนี้นะครับให้ดูป้ายนี้ก่อนท็อปทอยวินเทจ นะครับ
คือเราก็แต่งให้มันสวยก่อนแล้วเราค่อยเอาไปลงเตานะคะ
กำลังสอนแต่งหมูครับ
อย่างเงี้ยหมูอาจจะแบบ
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเขาขายอาหาร
เราสามารถจัดทรงได้เพราะว่าถ้าหมูโดนความร้อนแล้วมันเซ็ตตัว
ขายกาแฟขายน้ำอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาเมนูหมูมาเพิ่ม
มันก็จะออกมาตามรูปทรงที่เราแต่งนะคะ ถ้าเราไม่แต่งเลยไม่มันก็จะไปตามรูปทรง
เตาไฟฟ้าใช้ความร้อนประมาณไหนแต้วบอกพี่เขาเลยเวลานั้น
สุดเลยนะคะ แม็กเลย
แม็กเลย
เลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเตาไฟฟ้ามันจะ
มันไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่มันจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
แต่ถ้าอยู่ข้างนอกลมมันตีมันก็
เตา
หนักเลย
ลวดมันก็ไม่ได้
ไฟฟ้าเนี่ยจริงๆถ้าเตาแก๊สมันจะปรับได้ร้อนกว่านี้นะเ
หนัก
อ่าอ่า
ตาไฟฟ้าความร้อนมันจะจำกัดมันบางทีหมูอาจจะไม่ค่อยฟูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นี่ต้องว่ากันตามตรงนะ
อ่า ครับครับ
เดี๋ยวพอขายดีๆแล้วทดลองเปลี่ยนดูใช้เตาอินฟราเรดได้
ได้ ได้
ซื้อเอาแถวนี้ก็ได้นะครับแถวนี้ก็ได้
ได้ได้ได้
ลูกค้าลอง
คือเตาแก๊สเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งความร้อนมันปรับได้มากกว่าเตาไฟฟ้า เตาไฟฟ้าเขาจะมี limit ไง
ครับ
แต่ว่าเตาไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะถูกไปบังคับใช้ในห้างในปั๊มอะไรพวกนี้ครับจะเป็นส่วนใหญ่
ลองสอง
นี่เจ้าของร้านนี้นะครับขายเองเลยนะท่านผู้ชมนะนี่เจ้าของคาเฟ่นี่เลยนะครับ
ห่อหมก
ขายเองเลยนะขายเองเลย แล้ววันนี้เฮียนพ มีห่อหมกมาด้วยใช่ไหม
ข้าวเหนียวกับห่อหมกมาให้ลูกค้า
มีข้าวเหนียวก็ห่อหมกมาให้ด้วยทดลอง
แต่
นี่ดูคลิปเฮียนพจนคล่องแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ต้องบอกว่าเขาดูคลิปมาก่อนแล้วนะครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ต้องขอบคุณมาก
ก็ไม่ยากก็โอเคจะผมมีอีกร้านหนึงไง
ๆอ๋อ
ร้านมันจะอยู่ศรีนครินทร์
อ๋อ
ก็จะไปลงหน้าร้านอีกร้าน
ลูกค้าก็มี
สองที่
ทำธุรกิจสองที่ทำธุรกิจสองที่เลยเนาะอ๋อเป็นคาเฟ่แนวเนี้ยนะ
ใช่ ใช่ครับใช่แต่ตรงนั้นเป็นเช่าที่ไว้อยู่แต่นี่เป็นบ้าน
อ๋อ
ใช่
เนี่ยนะท่านผู้ชมนะที่มีร้านค้าอยู่แล้วหรือว่ามีหน้าบ้านอยู่แล้วท่านสนใจ
ต้องเพิ่มครับเศรษฐกิจ
นะครับท่านสนใจนะครับ
ทำไปเรื่อยเราต้องทำเพิ่มไปเรื่อย
ถ้า ท่านมีหน้าบ้านมีทำเลอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะ
เราสอนสัก 5ไม้ก่อนเนาะจะเสร็จลูกค้าจะได้เห็นลูกค้า
เอามาเสริมได้นะครับเพราะน้องนี่เขาขายออนไลน์โดยตรงอยู่แล้วเนาะ ขายในแอปพลิเคชันทั้งหมดอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับทุกแอปเลย
ขายในแอปอยู่แล้วอ๋อ
ทุกแบรนด์
นะก็ให้ท่านผู้ชมได้ชม
ยิ่งเมนูเยอะตัวเลือกเราก็เยอะเนาะ
ใช่
เดี๋ยวอันนี้เราก็จะ
นี่ อันนี้ก็มาขายเพิ่มด้วย
ย่างห่อหมกไปด้วย
ครับ
อันนี้จะเป็น
อันนี้ทิ้งไว้นานไหมแต้วหมูอย่างเงี้ย
อันนี้ถ้า
พอมาโดนความร้อน
กว่าจะเซตตัวก็ประมาณถ้าเป็นเตาไฟฟ้านี่ก็น่าจะ3 ถึง 5 นาทีแล้วล่ะเพราะว่า
ประมาณ 3-5 นาทีเนาะ
ใช่มันก็เนี่ยมันพอมันโดนความร้อนแล้ว
เพราะความร้อนจะไม่เหมือนเตาแก๊สใช่ไหม
พอมันเซตตัวเราก็กลับได้เลยอย่างนี้นะคะเนี่ย แต่เนี้ยเรามัน
ถ้าเตาแก๊สจะเร็วมากเพราะมันจะปรับได้สูงมาก
ใช่ เตามันยังใหม่อยู่เราก็ช่วยนิดนึงพยุง
แต่หมูต้องอยู่ในความเย็นนะเต้านะหมู
ใช่ค่ะหมูต้อง
เหลวๆไม่ได้นะต้องเป็นเย็นประมาณ2 องศานะหมูต้องเย็นนิดนึง
เนี่ยถ้ามันเซตตัวแล้วเราแต่ง
เพราะถ้าหมูไม่เย็นมันจะลุ่งลิ่งลุ่งลิ่ง
อ่า
สวยมันก็จะออกมาสวย
ไหนดูสิอันนี้วางแล้วประมาณ2
เนี่ยค่ะ อันนี้
เริ่มติดแล้ว
นาที
คือหมู
เริ่มติดกันแล้ว
3 นาทีนะโอเค
ใช่หมูเซตตัวแล้วมันก็จะออกมาตามรูปทรงที่เราแต่งนะคะหมูก็จะสวย ประมาณนี้เนาะ
ก็คือสรุปคือเอาหมูที่เย็นประมาณ2 องศาจับให้เข้าทรงแล้วมาวางที่เตาไฟฟ้า
อือฮึ
ถ้าเป็นเตาไฟฟ้าก็ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีเพื่อให้หมูรวมตัวกัน
ใช่ค่ะก็ให้มันหมูมันเซตตัวก่อนนะ
แล้วก็กลับด้านใช่ไหม
ใช่
โอเค
อันนี้ระหว่างนี้เราก็เตานี้เราสามารถย่างห่อหมกหรือย่างอะไรไปด้วยได้นะ
วันนี้นพเอาห่อหมกมาให้ลูกค้าชิมด้วยนะครับ จะได้ทดลองย่าง
อันนี้จะเป็นห่อหมกกุ้งนะคะอันนี้เนาะ ถ้าเป็นกุ้งนี้พี่เจ้าจะตัดเฉียงแบบนี้นะคะเราจะได้แบบ
อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับว่าเตาเนี้ย
จะได้ดูเวลาเราย่างหรือว่าเราบอกลูกค้าเราจะได้รู้ว่าอันนี้กุ้งนะอันนี้ปูนะอะไรอย่างเงี้ย
สามารถ อ๋อเริ่มสวยแล้วนะ
ปกติ
โอ้อันนี้ประมาณกี่นาทีแล้วเนี่ยหมูเฉพาะแต้วหมูอะ
เราไม่ต้องห่อแล้วมันช้าไง ไม่ถึง5 นาทีนะเนี่ยประมาณ5 นาทีได้
ก็ดูแล้วหมูสวยนะวันนี้นะแสดงว่าลมไม่ค่อยแรงใช่ไหม
ใช่ นี่ไงเอานี่บังไว้
อ๋อลมไม่ค่อยแรง ท่านผู้ชมครับบางทีเตาไฟฟ้าเนี่ยเนื่องจากว่าปรับความแรงปรับความแรงได้แม็กซ์สุดแล้วใช่ไหม
แม็กซ์สุดแล้วค่ะแต่ถ้าอยู่ในบ้านหรืออยู่ในห้องเนี่ยมันจะเร็วกว่านี้นะคะเพราะว่ามันจะไม่มีแบบเหมือนเราอยู่ข้างนอกเหมือนว่า
อ่า
ก็
ภายนอกนี่ลม
บอกท่านผู้ชมอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านไม่ซื้อชุดแจ้งเกิดแบบเนี้ยท่านไปซื้อแต่หมูมาอย่างเดียวแล้วซื้อชุดไป
ที่ต้องมาปรับเวลาเรื่องเวลา
ซื้อเตาไฟฟ้าแบบเนี้ยเตาไฟฟ้าเนี่ยอันหนึ่งประมาณ500
ใช่ เนี่ย
บาท
ถ้า
แต่ผมกะจะตั้งอยู่แค่ช่วงเช้า
ท่านก็ทำอาชีพได้แล้วนะครับทำอาชีพได้แล้วนะครับ
แล้วผมก็จะมูฟเข้าไปข้างในแล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็คราวนี้ก็รันออนไลน์
เพียงแต่
ถ้าข้างในน่าจะเร็ว
ว่า เตาไฟฟ้าเนี่ยมันมีข้อเสียนิดนึงคือหนึ่
แต่ถ้าใครอยากจะมาซื้อหน้าร้านเราก็ซื้อได้อะไรเงี้ยก็ซื้อ
งมันมีขนาดเล็ก นะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ใช่
ข้างใน
ประการที่สองคือมันต้องมีไฟฟ้าเท่านั้น
ตั้งทุกเช้าให้เขา
แต่
ถ้าไม่มี
รู้จัก
เช้าให้เขา
ไฟฟ้า คือมัน
ใช
มองเห็นว่า
เคลื่อนที่ไม่ได้
่
เรามีหมูปิ้งขาย
มันจะเคลื่อนที่ไม่ได้
ใช่
นะ
แต่ถ้าเป็นแก๊สเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปไหนต่อไหนก็ได้
ใช่ อย่างมอเตอร์ไซค์ก็จะมาจอดซื้อจอดซื้อ
ถ้าเป็นเตาถ่านมันก็
ใช่
มีข้อดี
โอ้เนี่ยเพราะว่าที่จอดรถมันก็ง่ายอยู่เนาะ
คือได้กลิ่นหอมแต่ว่า
ไปรถเมล์
เตาถ่านก็มีข้อเสียคือปรับเร่งไม่ได้จุดถ่านติดแล้วก็ดับไม่ได้อะไรก็คือต้องใช้ไปให้หมดเพราะที่สำคัญมันมีควันขโมงโฉงเฉงอะไรแบบนี้
เราก็คอยดู
นะครับ แต่ทำเลตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นทำเลที่ดีนะครับ
ถ้าเกิดมันเริ่มมันเป็นหอมแสดงว่า ข้างในมันสุกเราจะ
ใช่
นะครับนี่ยัง
ดูข้างในสุกยังไง
ถ้าสุกแล้วหมูมันจะฟูขึ้นมาเลย
หนุ่มๆอยู่เลยนะครับเจ้าของร้านคาเฟ่นี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เราจะไปแหวกดูไม่ได้
นะครับเราก็จะมีการส่อง
ไม่เรายังไงเราก็ดูออกเลยถ้าสุก
ไหนดูเด้ไหนเป็นไงบ้างเกือบสุกแล้วเนาะนี่หมูสวยนะท่านผู้
ดูออกเลยใช่ไหมอ่า
ใกล้แล้วค่ะ
ชม อันนี้ถือว่าเร็วนะเตาไฟฟ้าเนี้ยนะอันนี้ถือว่าเร็ว
เร็ว
เดี๋ยวพอคล่องๆแล้วใช้เตาแก๊สได้เตาแก๊สเล็กมันจะปรับได้เร็ว
ได้ ได้
เพราะว่าต่อไปเนี่ยทางร้านน่ะสามารถรับเป็น เขาเรียกเป็น coffee break ได้
ครับ
สมมุติเป็นเซตเป็นงานสีขาวสีดำทำได้หมด
อ่า
ทำเป็นเซตจัดเซตเองเลย
แรงป่ะ
คือร้านที่เป็นมาตรฐานแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
มันจัดเซตได้
ครับ
จัดโปรโมชั่นจัดเซตได้
ครับ
ทำหมูไก่ไส้กรอกเป็นเซตอะไรอย่างเงี้ย1เซตเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จัดเป็นชุดใหญ่อย่างของเฮียเนี่ยก็มีชุด199
ครับ
99กับ199 เราก็ไปจัดเอาเองเราจะมีหมูเท่าไหร่มีห่อหมกเท่าไหร่
ครับ ครับ
นะครับมีไก่เท่าไหร่ก็จัดเป็นเซตได้แล้วเวลาเป็น coffee break ก็รับจัดงานเลี้ยงไปด้วยเลย
ครับ
ทำได้หมดเลยเพราะว่าเป็นร้านที่มาตรฐานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันอยู่แล้วท่านผู้ชมคือร้านนี้เขาเก่งทางเรื่องของออนไลน์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาขาย
โอเค
คาเฟ่พวกนี้อยู่แล้วนะครับจะเป็นกาแฟเป็นน้ำเป็นขนมเป็นอาหารว่างแนววินเทจอยู่แล้วนะครับ
ไม่รู้จักก็บอกอยู่
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ได้ไม่รู้จักเลย
ถ้าท่านผู้ชมที่อยู่ละแวกสำโรง2ปู่เจ้านะครับเนาะตรงนี้เนาะ
ใช่ครับใช่
แถวปู่เจ้านะครับปู่เจ้าสำโรงนะครับ
ตรงข้ามบิ๊กซีจัมโบ้ปู่เจ้า
บิ๊กซีนะครับให้ท่านผู้ชมดูอีกนิดหนึ่งตรงข้ามกันเลยทำเลถือว่าดีมากนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับทุกวันนี้ทำเลก็อาจจะไม่ใช่ว่าจะไม่ได้จะมีผล 100% เพราะบางทีผู้คนไม่ออกจากบ้านก็มีด้วยสถานการณ์โควิดอะไรต่างๆแต่ว่าการขายออนไลน์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ อันนี้ห่อหมกเป็นไงบ้าง
ห่อหมกก็กำลัง
ห่อหมกเราต้องดูยังไงแต้วจะสุกไม่สุก
ห่อหมกต้องดูที่ใบตองด้วยใช่ค่ะต้องดูที่ใบตอง
เพราะมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน ดูที่ใบตองเอาอย่างไงใบตองไหมอย่างนี้แล้วนี่
ใช่ ใบตองเรามันก็จะค่อยๆเหลืองค่อยๆเหลืองไปอะค่ะ
ใช้เวลาประมาณกี่นาที
แล้วก็อยู่ที่ถ้าเป็นไอ้นี่เลยก็จะประมาณ15 นาทีนะมันจะ
ห่อหมกนะประมาณ15 นาทีเลยใช่ไหม
ค่ะมันจะได้แบบไอ้นี่ของมันเลย
คือต้องแกะดูหน่อยไหมเพราะใบตอง
ค่ะต้องแกะดูหน่อยแต่ว่าดู
เพราะมันอยู่ข้างในใบตองนะ
คือณตอนเนี้ยก็คือยังไม่สุกนะคะเพราะว่าพี่แต้วเพิ่งเอาลงเนาะ
อย่างนี้เรา สดเราไปนึ่งในซึ้ง
ไอ้
มาตรการ
บาร์บีคิวอ่ะมันเหมือนคล้ายๆกัน
เพราะสำคัญมากเรื่องเวลา
อ๋อ
ใช่เพราะเราขาย
ใช่ใช่
สำคัญมาก
ออนไลน์อ่ะ
ขายออนไลน์
เผื่อออเดอร์มาเร็วๆ
ท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขามีไอเดียอะไรดีๆเยอะนะครับ
เราต้องการความเร็วอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างถ้ารสชาติมันดีอยู่แล้วเราไม่ต้องมาแบบอะไรมากมาย
ทั้งการขายในหม้ออบลมร้อน ทั้งการขายด้วยกระทะเชฟรอนอะไรต่างๆ
เพราะ เราต้องสู้ความหิวคนอ่ะ
ค่อนข้างมี ประสบ
ใช่เพราะว่า
เราจะไปเล่นไม่ได้อ่ะ
เรานี่ ค้าไม่ไป
อืม
ไม่ได้
ไม่
แล้ว
ไม่ได้
ตักดีกว่าอะไรเงี้ยมีนะคะมี
ที่สำคัญต้องใช้เวลาเร็วเนาะเพราะเราขายในแอปอะนะ
ไม่ได้ใช่ครับใช่
อ่าไรเดอร์ก็ต้องเร็วด้วยอะไรด้วยอ่า
เรื่องนี้ผมจะให้ความสำคัญมากรองจากความสะอาดรองจาก
อ่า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  อ่า
การปริมาณ
เออ
ปริมาณความสะอาดแล้วก็ความเร็ว
ความเร็วด้วยนะ
ใช่
พอพี่แต้วทำในครัวเฮียนกเนี่ยพี่แต้วจะรวนไว้ประมาณ 80%เลยนะ
อ่าอ่า
แล้วพอมีลูกค้าปุ๊บมีลูกค้าออเดอร์ปุ๊บพี่แต้วก็จะย่างเลยไม่ถึง5 นาทีก็คือสุกพอพี่แต้วใช้เตาแก๊สเนาะอินฟราเรดสองหัว
โอ้ อ่า
บางทีไรเดอร์มาเอ้าเสร็จแล้วเหรออะไรอย่างงี้ไงแบบเรายื่นให้เขา
ใช่ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น
เออ
ได้เลยอะไรเงี้ยอันนี้คือความประทับใจ
เรา ทำโจทย์สามอย่างนี้ได้ยังไงก็ขายได้
ถ้าจะให้เร็วเราก็คือลวนไว้ก่อนที่เขาเรียกนะลวนไว้ก่อนนะ
ใช่รวนเขาเรียกรวน
อ่า
ก็คือกิวไว้ก่อนประมาณ 80% 70%
ประมาณ ใช่ประมาณ 80% หรือ 70% อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
แบบ
เพราะผมเคยกินที่ผมชอบเพราะว่าผมไปที่ปั๊มจิฟฟี่มั้งมีขายอยู่หน้าปั๊ม
อ่า
แล้วก็ไปกิน เขาก็เหมือนทำเสร็จไว้แล้วล่ะแต่เขาก็ไปอุ่นเพิ่ม
ใช่
อ่า
ไม่ไปโปรโมทแต่ก็ไป
แต่มันก็คุ้มนะทำเงินพันเดียวแต่เราได้ลูกค้ามาเยอะ
อันนี้ก็มีวิธีการทำตลาดด้วยอยากให้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งว่ามีวิธีทำตลาดยังไงนะครับ
ใช่ ครับ ผมก็ดูเพจชุมชน
เฉพาะร้านเนี้ยทำยังไงนะครับทำยังไงนะ
ก็คือผมจะเข้าไปในเพจแบบ เพจชุมชนข่าวสารในเมืองสมุทรปราการอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็จะมีแบบให้สปอนเซอร์ให้เราโฆษณาได้เราก็จะ
อ๋อ คือ เขามีเพจที่เป็นกลุ่มคนสมุทรปราการอยู่แล้วแล้วเราก็เอาสินค้าเราส่งเข้าไปเราเข้าไปเอาตัวเราเข้าไปอยู่ไหนก่อน
ใช่ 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 ใช่ให้ ให้เขาโฆษณาให้
เอาตัวเราเข้าไปอยู่ในนั้นนะครับแล้ว
ใช่
ก็ส่งรูปบ้างอะไรบ้างนะครับโอ้300,000
ใช่
คนเลยเหรอ
300,000 คน
เนี่ยท่านผู้ชมครับก็วิธีการหาลูกค้าง่ายๆไม่ยากเลยเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มในชุมชนนั้นๆ
ต้อง ต้องจ่าย
เฮียเชื่อว่ามีทุกชุมชนนะอย่างเงี้ยนะเพราะที่นครสวรรค์ที่บ้านเฮียเขาก็มี
มีครับมี ใช่ แล้วทางเพจเขา
อ่า
เหมือนได้เงินเหมือนไปช่วยเหลือด้วย
อ๋อโอเค
ๆแต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายหน่อย
ค่าใช้จ่ายหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค มีค่าใช้จ่ายแต่ไม่เยอะ
มีค่าโฆษณาใช่
แต่ไม่
ไม่เยอะไม่เยอะ
เยอะแต่ก็คุ้มกับการที่เรา
ค่าโพสต์ให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเหมือนว่าคนไปอยู่เหมือนกลุ่มพระเครื่องอ่ะ
ได้
อ่า
ใช่ไหมกลุ่มพระเครื่องคือต้องเข้าไปแต่ถ้าเกิดจะซื้อขายต้องสมัครเป็นสมาชิก
ครับ ครับ
อะไรแบบนี้อ๋อโหนี่สวยมากท่านผู้ชม
ถ้าหมูสุกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะลูกค้า
โอเค
นี่คือสุกแล้วใช่ไหม
ก็จะฟูใช่
อันนี้คือสุกแล้ว
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เนาะ
ลองให้ชิมหน่อยให้น้องชิมก่อน
ได้ได้
ชิมก่อนชิมก่อนข้าวเหนียวด้วยเอาข้าวเหนียวมาแจกด้วย ชิมก่อนเลยชิมก่อนเลยลองดูนะครับ ลองดูก่อน
เป่าได้นะ
เออ
ได้เยอะมาก
นี่นะครับลองชิม
เป่าได้
เดี๋ยวให้ตัวเล็กด้วยตัวเล็กอยู่ข้างในด้วยแต่ตัวเล็กต้องเย็นๆหน่อย
อืม
อะไรนะ เนี่ย
เฮียเอาข้าวเหนียวมาให้ด้วย
ข้าวเหนียวเนี่ย
<laughs>
อย่างนี้เราไม่ต้องมีอะไรทาเลยเนาะใช่ไหม
ไม่ต้องเลยค่ะไม่ต้องเลย
มันจะ
แต่จะทา
เพราะ
มัน
ได้นะไม่ห้ามนะสมมุติ
ว่า ถ้าเราอยากจะมีรสใหม่ๆแบบเป็นรสพริกเผารสอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะเอามา mix ได้อะไรเงี้ย
สามารถเอาพริกเผาเอาหม่าล่าอะไรต่ออะไรทำได้นะครับแล้วตั้งเป็นเมนูใหม่ได้เลยนะ
มีราดซอสเผ็ดหรือซอส
อืม
อันนี้บอกท่านผู้ชมด้วยสมมุติว่าท่านผู้ชมบางคนบอกว่าเฮ้ยมันจืดไปอยากใช้เผ็ดคุณไปหาน้ำพริกเผาหรือคุณไปหาหม่าล่าอะไรมาราดหรือคุณจะไป adapt ทำกับปลาร้าอะไรต่างๆได้หมด
อ่า
แต่ถ้าชอบ original
ทำเป็นหมูปลาร้าทำอะไรต่ออะไรได้หมด
ที่อร่อยแล้วก็คือ อร่อยในตัวแล้ว ไม่ต้องอะไรเลย
คือหมูปิ้งไม่ชอบไอ้ที่มัน แข็งมันเหนียวอ่ะไอ้อย่างนั้นอะ
ได้แต่อันเนี้ยจะนุ่ม
ถ้าเป็นปลาร้าได้อะไรได้ทำกันได้อยู่
อร่อยครับอร่อย
อันนี้ห่อหมกประมาณเท่าไหร่ห่อหมก
เดี๋ยวเราดูที่ใบตองนะคะแต่ช่วง
ห่อหมกใกล้แล้วเนาะห่อหมกเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ
เตาอันเนี้ยมันจะไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันเป็นเตา
หลังจากปิ้งเสร็จนะครับบรรยากาศปิ้งเสร็จ ก็น่ารักนะครับเป็นครอบครัวที่ทำกันเป็นครอบครัวด้วย
มันไม่ค่อยแรงเตาแก๊สมันก็เลยจะไม่ฟูแต่อันนี้
นะครับก็อยากจะบอกว่า ทุกวันนี้นะ มันอาชีพเดียวไม่ได้จริงๆนะน้องนะทุกวันนี้เนาะทุกวันนี้มันต้องมีอย่างน้อยสองอาชีพขึ้นไป <laughs> มีอย่างน้อยสองอาชีพขึ้นไป
มีโอกาสทำอะไรทำ
นะครับ มีโอกาสทำอะไรรีบทำเลย นะครับ
เอาเลย
มีสองอาชีพขึ้นไป
ดูผมยังต้องโดนอีกเยอะ
อ๋อ
เพิ่งอายุแค่นี้
อ๋อนี่กว่าจะจบต้องใช้อีกหลายตังค์นะเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
อันนี้ห่อหมกก็ประมาณนี้ก็จะสุกแล้วดูจากใบตองเนาะแต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราสามารถแกะดูก่อนได้
<laughs> ท่านผู้ชม ห่อหมกลองแกะให้น้องเขาดูลองแกะให้ดู ให้ดูก่อน
แต่ถ้าเราทำบ่อยๆเราจะรู้เองว่ามันประมาณเนี้ยคือมันสุกแล้วอะไรเงี้ย
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเผื่อท่านผู้ชมดูด้วย
แกะให้ดูนะคะก็คือเนี่ย อันเนี้ยมันจะสุกแบบ ฉ่ำนิดนึงไม่ต้องแห้งมากอย่างเงี้ย
อ๋อไม่แห้งมาก
อ่า
เนี่ยก็คือเนี่ยข้างในมันก็จะไม
ไม่แห้งมากนะ เห็น่ไหมห่อหมกทะเลจะไม่มีกะหล่ำปีจะไม่มีผักเยอะ
อ่า อ่า
คือเขาจะคนละแนวกับห่อหมกภาคกลางเราอะว่าง่ายๆนะครับ
หอมมากเลยนะอันนี้
ได้เลย
ก็อยู่ที่ท่านชอบอะไร
ขนาด พี่ใส่แมสพี่ยังได้กลิ่นเลย <laughs> นะ
ลองดมดูลองดมดู
หอมมันจะหอมโหระพาเดี๋ยวให้น้องทานดูเนาะ
แล้วก็เยอะนะไม่น้อยด้วยโอเค
ใช่
ไม่น้อยครับเพราะว่าจะเป็น
นะ เออไม่น้อยนะ มื้อหนึ่งนะ
เนื้อปลาล้วนเป็นเนื้อปลาล้วน
มื้อหนึ่งอิ่มแบบมากเลยอ่ะ
ไม่งั้นอ่ะ
ก็ดูเจ๊สีขายจนรวยเฮียมาขายที่หลังเจ๊สีเลย เจ๊สีสำเพ็งอ่ะ
อื
เนี่ยเฮียก็เอาแนวจากเจ๊สีมานี่แหละบอกไม่อายเลย
ม อ๋อ โอเค
ก็ดูจากเจ๊สีมา
อย่างเงี้ยก็จะ
ก
นี่แหละครับ
สุกแล้วเห
็
แล้วก็มาทำขาย
ลือง ดูได้เลย
นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวฝากร้านนิดนึงแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปกันนิดนึงเดี๋ยวฝากท่านผู้ชมนิดนึงนะครับให้
ได้ครับ ได้
แนะนำ ท็อปทอยคาเฟ่นะครับเดี๋ยวเฮียให้ดูป้ายนิดนึงนะครับท็อปทอยคาเฟ่นะครับ ท็อปทอยคาเฟ่อยู่ที่ปู่เจ้านะครับตรงข้ามกับ บิ๊กซีสำโรง2นะครับตรงข้ามกับบิ๊กซีสำโรง2นะครับ ขออนุญาต แนะนำฝากแนะนำร้านได้เลยครับขอบคุณมากหมูปิ้งเฮียนพอีกหนึ่งสาขานะครับ
ครับผมอยู่ที่ร้านท็อปทอยวินเทจคาเฟ่สมุทรปราการนะครับ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดแต่8 โมงถ้าเกิดเป็นหมูปิ้งมาด้วยเนี่ยจะเปิดตั้งแต่6
ครับ
โมงครับ
6 โมงเช้าเลยนะ
ถึงแล้วก็ซื้อออนไลน์ได้ตลอดด้วยทุกช่องทางนะครับ
ได้เก้าเฮียนพก็ฝากไว้ด้วยนะครับท่านที่อยู่แถวนี้ทั้งอุดหนุนทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์อยู่ใกล้ๆก็แวะมาออฟไลน์ได้นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกที่จะมาเองท่านก็ซื้อออนไลน์ได้ตลอดนะครับก็ฝากแนะนำด้วยนะครับโอเคนะขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ครับผม ครับ ครับ
ก่อนกลับก็มาอุดหนุน ท็อปทอยคาเฟ่กันหน่อยนะครับอ๋อนี่เป็นของเล่นใช่ไหม
ใช
ร้านขอ่งเล่นเก่า
ก็จะแบบ
ดูการแต่งร้านของ Top Toy Cafe นะครับเฮียนพก็จะมาอุดหนุน
ร้านหน้า
กาแฟกับของกินด้วยโอ้โหเป็น จัดร้านน่ารักมากนะครับเป็นแนววินเทจ นะครับมีการ์ตูนด้วย ใครที่ชอบสไตล์นี้ก็ดูตัวอย่างจากร้านนี้ไปจัดร้านตัวเองได้ไม่สงวนลิขสิทธิ์เนาะ
ไม่เลยครับ
<laughs> ให้ดูจากร้านโอ
มี ซีคอนบางแคมาขอให้ไป
้ โอ
อ๋อ
อยู่ในซีคอ้น
โอ
ผมไม่ไหวจ้ริงๆ
ไม่ค่าเช่ามันแพงในห้างอะเนาะ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ซีคอนบางแคมันไกลด้วยผมไม่ไหว
โอ้ซีคอนอยากให้เข้าไปอยู่ด้วยเลยนะเฮียนพแนะนำด้วยนี่เป็นของเล่น
เดือดทอย
อ๋อที่มาของคำว่าท็อปทอยเนาะ
อ่า สวย
อันนี้เป็นเก้าอี้นะครับเป็นเก้าอี้ก็เป็นร้านสไตล์แนววินเทจที่ ต้องบอกว่าผสมผสานนะครับผสมผสานกับ ตัวการ์ตูนด้วยตัวของเล่นที่เป็น
ก็คือนั่งทานในร้านได้
แนวฮีโร่อะไรต่างๆเนาะให้ดู
นั่งทานในร้านได้ซื้อกลับบ้านได้
นี่ดูนะครับผนังนะครับดูผนัง ให้ได้ชมกันนะครับ ให้ได้ชม นะครับนี่นะครับฮีโร่ เฮียก็เรียกไม่ค่อยจะถูกรู้จักแต่พี่บัคนี่แหละ <laughs> นะครับ อ่ะก็ฝากเอาไว้แนะนำไว้นะครับท็อปทอยคาเฟ่ นะครับมีหมูปิ้งเฮียนพด้วยนะครับอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสำโรง 2นะครับ ทางจะเข้าแยกปู่เจ้านะครับแยกจะเข้าแยกปู่เจ้าสำโรงนะครับ นี่เป็นแนว วินเทจวันนี้ก็เฮียนพก็เลยแวะอุดหนุนด้วยอ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งว่าอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีนี้ นะครับบิ๊กซีสำโรง นะครับ เรามาจบที่ ท็อปทอยคาเฟ่โอเคนะครับขอบคุณครับฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับขอบคุณครับ